สวัสดีค่ะ กุ้งนางสมใจวงเมฆค่ะ อดีตเป็นแม่ค้าตลาดนัดเปิดท้ายนะคะ ปัจจุบันค่ะ ขายอาหารออนไลน์ทำควบคู่กับงานอินดีมไปด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะ กุ้งทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ขายเสื้อผ้าประตูน้ำนะคะ ส่งออกนะคะ แต่เจอพิษเศรษฐกิจนะคะ พิษโควิดนะคะทำให้ตัวกุ้งเองเป็นหนี้หลักล้านค่ะ เรียกว่าเครียดมากๆเลยนะคะ ไม่มีทางออกเลยจริงๆนะคะ ญาติพี่น้องก็เข้ามาช่วยเหลือนะคะ แต่ในที่สุดกุ้งก็ต้องพึ่งตัวเองนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะไปหาเงินมาใช้หนี้ได้ยังไงนะคะ พอสิ้นเดือนค่ะ ไหนจะค่าบ้านค่ารถนะคะ ค่าเทอมลูกนะคะ ค่าบัตรเครดิตนะคะ ปัญหาต่างๆ เรียกว่ามันรุมเร้าเข้ามานะคะ ไม่มีทางออกเลยจริงๆนะคะ แต่อยู่มาวันหนึ่งค่ะ มีพี่ท่านหนึ่งนะคะ เข้ามาแนะนำอินดีมให้ได้รู้จักค่ะ ช่วงแรกบอกเลยว่ากุ้งไม่ได้เชื่อนะคะ กลัวค่ะ กลัวว่าจะโดนหลอกนะคะ กลัวว่าทำไม่ได้นะคะ แต่มันไม่มีทางออกนะคะ ก็เลยเลือกที่จะศึกษาเรียนรู้ดูนะคะ และในที่สุดก็ได้รู้ว่าเป็นของคุณก้องนะคะ อัครรัตน์นิติพล เจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านนะคะ เป็นประธานบริษัทอินดีมนะคะ ก็เกิดความอุ่นใจนะคะ เกิดความเชื่อนะคะ ก็เลยเข้าศึกษาอย่างจริงจังนะคะ และลงมือทำอย่างตั้งใจนะคะ จนตัวกุ้งเองนะคะ เกิดผลลัพธ์มีรายได้ 6 หลักในระยะเวลาไม่ถึงปีนะคะ อินดีมค่ะ ใครๆก็ทำได้นะคะ สามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเองนะคะ 400 บาทถึง 40,000 บาทต่อวันเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ใครนะคะที่เจอปัญหาแบบกุ้งนะคะ และใครที่อยากหารายได้เพิ่ม อยากหารายได้เสริมนะคะ เป็นกระเป๋าที่ 2 ที่ 3 นะคะ สามารถทักกุ้งมาโดยตรงได้นะคะ กุ้งจะทักกลับไปโดยเร็วค่ะ แล้วเจอกันที่ความสำเร็จค่ะ สวัสดีค่ะ